สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ฮะ Firstpage Pro ครั้งแรก <laughs> ครับ จากครั้งที่แล้ว Phoenix Next ครั้งแรกไปนะครับ วันนี้ Firstpage Pro ครั้งแรกนะครับ นี่ อันนี้ผมตัดชื่อที่อยู่ออกก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเวลาส่งทุกครั้งมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แล้วมันก็เสี่ยงหนังสือ จะ กระแทกข้างในนะครับ ครั้งที่แล้ว Phoenix Next ก็ ยับไป 2-3 เล่มนะครับ รอบนี้ก็ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้กล่องเนี่ยใช้กล่องหนากว่า นะครับ กล่องค่อนข้างแข็งนะครับ กล่องแข็ง กว่า คลิปที่แล้วใช้คำนี้แล้วกัน นะครับอ่ะฟึบ ดูว่าได้อะไรมาบ้างครับ คืออย่างที่บอกครับ ถ้าไม่จำเป็น ถ้ามันหาได้ผมไม่สั่ง นะครับ อันนี้สั่งโดยตรงจากเว็บเขานะครับ ของ Firstpage Pro นะครับ อึ๊บ นี่ครับ นี่ Open now enjoy every moment นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นนะครับ นี่ เขาก็จะห่อตัว Bubble Wrap มาอีกทีหนึ่งนะครับ Bubble Wrap เนี่ยห่อดีเลยครับ ค่อนข้างหนานะครับ นี่ ห่อมาอย่างดีครับ เรื่องที่สั่งมานะครับ จะเป็นเรื่องที่ หาไม่ได้นะครับ ที่ผมหาไม่ได้นะ คนอื่นอาจจะหาได้ นะครับ ซื้อเล่ม 7 ไป แล้วก็ซื้อเล่ม 9 เล่ม 10 นะครับ ขาดเล่ม 8 นะครับ สำหรับเรื่องนี้ นี่ห่อดีมากนะครับ นี่ครับ นี่ เรื่องนี้ครับ แฟนผมเป็นคุณครูเล่ม 8 นะครับ ผมบอกเลยว่าผมหาซื้อไม่ได้นะครับ ถามหลายร้านก็ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องสั่ง นะครับ อันนี้คือโค้งตามปกติของการที่เขาซีลแรปมา อันนี้ถือได้ว่าไม่มี damage แต่อย่างใดนะครับ อันนี้โอเคอยู่ แฟนผมเป็นคุณครูเล่ม 8 นะครับ ตอนนี้ออกเล่ม 10 แล้ว ถัดมาครับ อันนี้ไหนๆสั่งแล้วก็เลยสั่งมาด้วย วันจันทร์คือวันดึงๆ เล่ม 8 นะครับ อันนี้ก็ออกมาสักพักแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ตามนะครับ เพิ่งมาตามทีหลัง นะครับ ตอนนี้ 150 บาทถือว่าแพงมากๆนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เล่มมันก็นะเกินราคานี้ไปแล้ว ปัจจุบัน 175 ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ยัง 150 อยู่ ถือได้ว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับ ที่ขึ้นราคาสูงขึ้นมา แล้วก็ ไม่ได้ขึ้นมาสักพัก ซึ่งก็โอ้โห อย่าขึ้นมากกว่านี้เลยครับครับ นี่คือ 2 เรื่องที่ผมตามอยู่นะครับ ของ Firstpage Pro นะครับ อยากดูข้างในไหมครับ ตัดให้ดูดีกว่า <laughs> นะครับ เล่ม 8 ของวันจันทร์คือวันดึงๆนะครับ ชื่อเขาก็ชื่อว่า Getsuyoubi no Tawawa นะครับ number 8 นะครับ volume 8 ปึ๊บ กระดาษก็จะเป็น Green Leaf นะครับ ราคาก็เลยจะสูงเพราะว่ากระดาษดีครับ ฟ้าบนะครับ นี่ ก็อาจจะ spoil นิดนึงนะครับ ระวัง spoil ด้วยนะครับ ไม่มีหน้าสีนะครับ เป็นหน้าขาวดำออกมานะครับ โดยที่เรื่องนี้เวลาครั้งแรกที่ผมอ่านนะ ไม่รู้เพื่อนๆจะสับสนแบบผมหรือเปล่า ผมอาจจะงงนะครับ นี่ครับ นี่เขาจะแทรกมาครับ สำหรับเล่มนี้เนี่ยมี 67 68 69 70 ถึง 76 นะครับ มีหลายตอนรวมกัน ซึ่งเวลาเรื่องนี้วันจันทร์คือวันดึงๆเนี่ยเขาจะมีตัวเอกหลายตัว มีเนื้อเรื่องหลายเนื้อเรื่องนะครับ เนี่ยอย่างตอนที่ 67 นะครับ จะเป็น ตอนของรุ่นน้องจังตอนที่ 18 นะครับ ตอนที่ 68 เนี่ยจะเป็นเชียร์จังตอนที่ 1 แปลว่าน่าจะมีตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนที่ 69 คือท่านทาวาวะ อันนี้ไม่มีวงเล็บนะครับ ตอนที่ 70 ไอจังตอนที่ 20 นะครับ นี่ ส่วนตอนที่ 71 จะเป็นตาขวางจังตอนแรกนะครับ น่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับ นี่ มีรุ่นน้อง มีอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายตัวละครที่เข้าคอนเซปต์นี้นะครับ ก็คือวันจันทร์คือวันดึงๆ เริ่มจากเล่ม1เนี่ย เขาจะเริ่มด้วยแบบ ไอจังละมั้งเป็นตอนแรก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือพระเอกของเราขึ้นรถไฟในวันจันทร์นะครับ แล้วก็เจอดึงๆกระแทกเข้าใส่นะครับ กระดุมหลุดกระเด้งเข้าใส่นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของตอนแรกที่เป็นไอจังนะครับ อ่านแรกๆก็จะงงหน่อยนะครับ แต่พอจับจุดตรงนี้ได้ก็คือจะทราบว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เล่มนึงเนี่ยมันจะมีหลายตัวละครนะครับ หลายตัวเอกหลายเรื่องราวครับ เป็นตอนสั้นๆ สลับกันไปสลับกันมากล่าวถึงแต่ละคนนะครับ ถัดมาครับ อันนี้ครับ นี่ แฟนผมเป็นคุณครูเล่ม8 อันนี้ก็จะโหดหน่อยนะครับ คือมันจะเป็นคนละเรื่องกับอะไรนะ ไงมาอยู่นี่ครับคุณครู อันนั้นจบไปแล้วเล่ม 11 นะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับนี่ โบคุโนะคาโนโจเซนเซนะครับ นี่ อุ้ย <laughs> นะครับ สำหรับตอนนี้จะเป็นตอนที่ 37 ถึง 41 นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ปกในโหดโหดมากนะครับ อันนี้ดีก็คือมีหน้าสีนะครับ นี่ มีหน้าสี แล้วก็ผมจะเปิดไวๆนะครับ ผมจะเปิดไวๆนะครับ ก็จะแบบ โอ้โห มีตอน service อยู่ประมาณนิดหน่อยเมื่อกี้ที่เท่าที่พอสังเกตนะครับเล่มก่อนๆหน้าก็จะมี service มากกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่คือเล่ม8ของทั้ง2เรื่องนะครับของแฟนผมเป็นคุณครูนะครับแล้วก็วันจันทร์คือวันดึกๆนะดูหน้าปกอีกทีโอ้โหโหดมากอยู่ <laughs> นะครับแหลมไม่ใช่ <laughs> ครับผมโอเคนะครับ และนี่คือ Firstpage Pro ครั้งแรกนะครับส่วนอันที่ยังไม่เคยสั่งก็คือน่าจะเป็นของสยามนี่เคยสั่งแล้วนะครับเป็นพวกจัดชุดจบอะไรเงี้ย จะมีอะไรนะลักพิมพ์ยังไม่เคยสั่งนะครับ ก็เซนชูก็ยังไม่เคยสั่งส่วนมากไปซื้อที่งานหนังสือปีละครั้งอะไรอย่างนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับนี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราไปเจอกันที่ ห้องมังงะของผมเหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเป็นตอนสั้นๆบ๊ายบายครับผมแกะกล่องครั้งแรกกับ Firstpage Pro สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ youtube.com/jukkuichannel นะครับแล้วก็ช่องนี้ก็คือจัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ